One, two, three, four, what? Five Live.
ครับผมกลับมาอยู่นะฮะในรายการ Five Live Fresh กันต่อครับผมและตอนนี้เราก็ยังอยู่กับพี่ๆวง So Cool กันนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะว่าเราจะให้น้องๆนะครับผมโทรเข้ามา
ครับ
phone in คุยกับพี่ๆวง So Cool แบบสดๆ
ดีครับ
ใครที่ยังไม่อยากพลาดหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเตรียมกดเบอร์ 026699062 เพราะว่านี่คือช่วง phone in ฟินเว่อร์ครับ
เย้ครับผมช่วงนี้นะฮะก็ให้น้องๆทางบ้านโทรมาคุยกันนะไม่ว่าจะเป็นขอเพลงเมื่อกี้ทำอะไร โอเคไม่เป็นไร น้องๆครับสามารถโทรเข้ามาขอเพลงก็ได้นะฮะหรือว่าจะอวยพรวันเกิดก็ได้หรือคุยเล่นอย่างเดียวก็ได้นะครับมารับสายแรกกันเลยดีกว่าครับ
โอเค
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สายนี้อยู่ในสายแล้วพี่น้องทางบ้าน conversation นิดนึงฮะ
น้องชื่ออะไรบอกพี่โซคูเขาหน่อย
อ๋อชื่อเอยค่ะ
ชื่อเอ๋ยคุณ
สวัสดีครับ
เอ ย
อายุเท่าไหร่ครับ
16
เอา
16
16
ทำไมไม่สัก18แล้วเอ้ย
เออในใจ
อายุ 16 นะครับ
พ้นข้อหาไงพ้นข้อหา
ครับผมเอ้ยอยู่ไหนครับตอนนี้อยู่แถวไหนฮะ
อยู่ อยู่บ้านเอ้ยอยู่ราชบุรี
ราชบุรี
อยู่ราชบุรี
ราชบุรีครับ สวนผึ้งสวย
โพธารามค่ะ
อ่ะ อยู่น้องขออีกทีเมื่อ กี้น้องพูดอะไรขออีกทีดิ
โพธาราม
โพธารามอ๋อไม่ได้สวนผึ้งเนาะ
ครับผม วันนี้มีเรื่องอะไรคุยกับพี่โซคูครับ
อ๋อ
คุยได้พูดอะไรถามอะไรได้อยากจะรู้อะไรถาม
เออพี่โจ๊กอายุเท่าไหร่ละ
โอ้โห ว่าไงครับพี่โจ๊ก
29ครับ
นี่
ถือว่ายังเด็กๆอยู่
ยังไม่30เลยครับผม
อยู่ในช่วงวัยทีนอยู่
ครับผม วัยโดนทีน
เนาะอันนี้น้องคือโทรมาจริงๆหรือว่าทางสายเราบังคับให้โทรมา <laughs> พูดคุยได้นะครับ
น้องมีอะไรคุยกับพี่ได้เลยนะพี่ไม่เคยคุยโทรศัพท์กับใครนอกจากเมียพี่เลยนะ
อ๋อ
พิเศษแค่ไหนกินอะไรหรือยังกินข้าวกับอะไรอะไรยังไงจะกลับเมื่อไหร่จะไปที่ไหนถามได้
ใช่มีตั้งหลายคนเลือกเลยไม่ชอบพี่คุยกับไอ้มาร์คก็ได้เนี่ย เนี่ย
โยน
กล้องมาเนี่ยมาร์ค ดูเลยมองมันนี่ก๊อฟ
ครับนี่ตัวขายนี่ตัวขาย
คุยกับพี่ก๊อฟก็ได้ครับ
ครับคุยผมก็ได้ฮะ
หรือไม่คุยก็ได้ครับผม
น้องเอ๋ยน้องเอ๋ยจะถามอะไรเพิ่มไหม
อ๋ออยากให้ พวกพี่ๆร้องเพลง เหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอ
โอ้ยแล้วมันขอแบบนี้แล้วถ้าพี่เล่นไม่ได้ทำยังไงเนี่ย
อย่างนี้ได้ไหมฮะอย่างนี้ได้ไหมฮะ
แต่แล้วพี่จะโชว์ศักยภาพให้น้องเอ๋ยได้เห็นนะ
นี่
ว่าขออะไรมาเนี่ยพี่ก็เล่นได้หมดเลย
เอ้ยได้ยินไหม
ค่ะ
งั้นเอ๋ยพร้อมไหม
ค่ะ
โอเคถ้าเอ๋ยพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะให้พี่ๆสกูนะฮะเล่นเพลงเหตุผลที่ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอนะฮะให้น้องเอ๋ยฟังเลยนะครับ
เอ๋ยโอเค
ครับครับผม
ค่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูโชว์นี้จากพี่ๆวง So Cool กันเลยครับ
ครับ
ก็รู้เราเป็นเพื่อนกันแต่ฉันก็คิดไปไกล อยากเป็นอะไรที่มากกว่านั้น ก็รู้ว่ามันไม่ควรแต่รักข้ามได้ที่ไหนกัน เพื่อนก็เพื่อนเธอจะว่าก็ช่างเธอพอมันรักหมดใจ ไม่รู้ว่านานเท่าไรที่ใจรับเธอเข้ามา ปิดบังเรื่อยมาไม่ปรึกษาใคร วันนี้เป็นไงเป็นกัน โปรดฟังฉันให้เข้าใจ เลิกเป็นเพื่อนเธอพอสักทีเธอก็เรื่องมันเป็นแบบนี้หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตาส่วนข้อห้าน่ารักสิ้นดีหกถึงร้อยไว้ฟังพรุ่งนี้เหตุผลที่ฉัน ไม่อยากเป็นเพื่อนเธอ สรุปเลยนะ บอกเธออีกที ว่าเพื่อนคนนี้ อยากเป็นแฟนของ เธอ Thank you. I love you.
ครับผมเพลงเมื่อกี้นะฮะที่จบไปนะครับ
คือน้องเอ๋ยเนี่ยโทรมาคือตั้งใจขอเพลงนี้มากๆโทรมาเรื่องนี้เลยพี่เรื่องร้องให้เลย
น้องกำลังบอกรักใครอยู่หรือเปล่าผ่านรายการนี้หรือเปล่า
ได้ยินไหมฮัลโหล
ยังอยู่เหรอ
อยู่ฮะ
อยู่ไหม
เอากูคุยยาก
อะไรนะคะ
น้อง
เป็นไงบ้างรู้สึกเป็นไงบ้าง
ฟินไหม
อ๋อดีค่ะ
ดีก็ดี รู้สึกยังไงบ้างเอาความรู้สึกจาก
มีความรักหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ฟังเพลงนี้
อ๋อ
เอยมีแฟนยัง
มีแล้ว
มีแล้ว
โอ้ย
ใช้เพลงนี้แบบว่า
ใช้กับแฟนใหม่หรือเปล่า
ไม่อะ
พี่ก็งง
ครับผม ยังไงก็ดูแลความรักดูแลแฟนของน้องให้ดีๆนะฮะคบกันให้ถูกทางระวังแฟนติดคุกครับผม
เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว โอเคโอเคเยาวชนเรา
เกี่ยวอะไรกับคุกบ่ายโจ๊กเอ้ย
เนาะ
เอ้ยพี่ให้โอกาสดีๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะเอาให้ดีที่สุดเลย
มี
ความในใจอะไรยังไงเนี่ยอยากจะบอกพี่วง So Cool บ้างเอาออกมาจากใจจริงๆนะ ตื่นเต้น
อ๋อก็อยากจะบอกว่าชอบพี่ๆวง So Cool มากค่ะ เคยฟังเพลงตอนแรก ตอนเด็กๆอ่ะเคยฟังเพลง เลี้ยงส่งอ่ะก็ชอบ
ตอนเลี้ยงส่งเนี่ย อายุเท่าไหร่ครับ
โอ้โห ชอบ MV หน้าเพลงนี้
จำไม่ได้
จำไม่ได้เพลงนี้เราบอกจำไม่ได้เหรอ
ตอนนั้นยังดูดขวดนมอยู่เนาะ
อ๋อยังไงก็ฝากติดตามนะฮะผลงานต่างๆ แล้วก็รักพี่วง So Cool
ครับพี่วง So Cool
อุ้ยเสียงพูดผิดจังเลยโดนแซว
โอเควันนี้ขอบคุณเอยมากนะ
ค่ะ
เอาไว้รอบหน้าโทรมาใหม่นะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊าย
อย่างที่บอกนะครับผมว่าช่วงนี้นะฮะ phone in ฟินเวอร์เป็นช่วงแรกช่วงแรกเป็นช่วงครั้งแรกนะฮะที่วง So Cool เนี่ยได้ถือว่ามาเจอมาเปิดเลย
เรียกว่าพี่เนี่ย ช่วงนี้นี่พี่ลองคนแรกเลย
ฮะ
โอ้ก็เจอเอยเลยอ่ะ เป็นแจ็คพอตเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นนะฮะหลายๆคนนะครับผมที่อยากจะพูดคุยนะฮะสายตรงนะครับผมกับแฟนคลับที่คุณรักนะฮะก็สามารถกับศิลปินที่คุณรัก
ถูกต้องครับ
สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ 026699062 ทุกวันไหนฮะ
ทุกวันอังคารครับผม
ครับผมในช่วง phone in ฟินเวอร์นะจ๊ะ
ครับผมนะเดี๋ยวช่วงนี้ช่วงสุดท้ายนะครับให้พี่วง So Cool เนี่ยฝากผลงานเพลงอีกครั้งหนึ่งครับพี่
ครับก็ อย่างที่บอกกันไปครับว่าพวกเราเนี่ยห่างหายกันไปนานกลับมาครั้งนี้ คนอยากฟังเพลงช้าก็ไม่ได้ฟังกันเป็นปีๆแล้วนะฮะก็กลับมาแล้วครับเพลงสมองสั่งให้ลืมหัวใจสั่งให้จำครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะฮะแล้วก็ขอเยอะๆดูเยอะๆ
ครับผม
นะฮะแล้วก็ติดตามเราได้ทางช่องทางหลักที่
facebook.com/socoolband ครับ
ครับผมและ Instagram โจ๊ก So Cool ครับ
อ้าวคนเดียวเลยเอาวงเดียวคนเดียวของวงด้วยมีของวงไหม
วงอ่ะ
ของวงนะครับ ของวงก็ So Cool Band ครับ แล้วก็ของผมก๊อฟ So Cool เช่นกันครับ
ได้สองคนแล้วกัน
หมดเวลาครับผม
เอามีรหัสดาวน์โหลดไหมพี่เพลงใหม่ของพี่
สามารถดาวน์โหลด
ลงละทำไมแต่ละรอบไม่เหมือนกันสักรอบเลย
สามารถดาวน์โหลดเพลงของพวกเราวง So Cool ได้ที่
ดอกจัน 1230061 แล้ว
บอยแบนด์ไหมเนี่ย
นะฮะวันนี้ก็ยังจะต้องขอบคุณพี่ๆวง So Cool มากเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ ไว้โอกาสหน้ามีเพลงใหม่ก็มาเยี่ยมเยียนรายการของเราได้นะฮะยินดีต้อนรับเสมอครับ
1 2 3 4 what? La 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 Five Live.